ค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เรามาเดินซื้อของไปบริจาคกันนะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้อยู่ที่แมคโครมหาสารคามนะคะ
แม่เธอ
มากันสี่คนนะคะ
แม่เธอ
ตอนนี้กำลังหาอ่ากำลังหาเบิ่งพวกอ่าข้าวสารอาหารแห้งของใช้ต่างๆ
ยังไม่หา
ณตอนนี้เราก็เห็นแต่ขนม สงสัยมันอยากให้เรากินขนม เดี๋ยวเราหาของที่เราต้องการก่อนนะคะทุกคนค่ะ อยู่โซนปลากระป๋องกันนะคะทุกคนค่ะ ตอนแรกไปซื้อข้าวสารแล้วซื้อไข่ซื้อน้ำแล้วเรียบร้อย
ใช่แบบเราคิดเนาะ
เดี๋ยวรอเอาปลากระป๋องแล้วก็ไปดูมาม่าแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้นะคะ แล้วก็พวกนม
เนี่ยนี่ละแสบปอง
พรีเซนเตอร์ปลากระป๋อง
เอากี่อันปลากระป๋อง
เอาจักแพ็คดีพี่พี่บอ
เราเอาอย่างอื่นเพิ่มไปเลยเนาะเอาปลากระป๋องแล้วก็เอาพวก
หาอันอื่นเพิ่มนำก็ได้จ้ะ ต้องกินแนวอื่นเพิ่ม เอ้าปลากระป๋องสามแม่ครัวอันน้อยๆก็มีบ่ เอาคือน่ารักแท้
เอาคือแต่หักแท้แค่เกรดใหม่เหรอบ่เคยเห็น
อิ่มไหม
ผักกาดดองก็บ่
เราก็บ่มีเงินกินปลากระป๋อง
เดี๋ยวเราเดินซื้อของกันก่อนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวอัปเดตให้ชมว่าซื้ออะไรบ้างนะคะ ไปจะเป็นโซนมาม่านะคะซื้อมาม่าไปให้เพิ่นนำเพราะว่าต้องการอ่าข้าวสารอาหารแห้งธรรมดาเดี๋ยวเราจะ ดูมาม่าไปนะคะแล้วก็อาจจะมีข้าวของเครื่องใช้อื่นๆเพิ่ม วันนี้มากันสี่คนนะคะ จะไปบริจาคของที่อ่าอำเภอธวัชนะคะธวัชบุรีของอ่าจังหวัดร้อยเอ็ด
เอาเป็นหมูสับ
กำลังเลือกซื้อของกันนะคะ
แคชเชียร์ที่ดูแคชเชียร์ค่ะ คุณขอดีไลน์แคชเชียร์ที่ดู
ของเยอะมากแล้วก็บ่รู้ว่าจะซื้ออะไรบ้าง เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ เป็นข้าวของเครื่องใช้แล้วก็พวกอาอาหารแห้งแต่ว่าอันนี้บ่เกี่ยว <laughs> อันนี้ของหนู ได้มาม่า เครื่องอาบน้ำ พวกอ่าแนวซักผ้า แนวล้างจาน สบอกสบู่ มาม่งมาม่า แล้วก็อยู่บนรถมีข้าวสาร แล้วก็มีน้ำ มีไข่แล้วนะคะไปจอดซื้อต่างหากแล้ว เดี๋ยวรอจ่ายตังค์นะคะ กำลังขนของขึ้นรถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะกินข้าวแล้วก็เดินทางนะคะ
โอเค
เสร็จแล้วนะคะ
Let's go พลังก่อนเดินทาง
โอ้ มัวมากเลย มันย้อนแสง <laughs> กำลังกินข้าวเติมพลังกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกเดินทางนะคะ นี่ถึงแล้วนะเดินค่ะเดี๋ยวจะให้พี่ปอถอยรถเข้าให้นะคะ เพราะว่า หนูบ่มั่นใจปานใดเพราะว่าซอยมันน้อย เนี่ยอันนั้นถอยหลังรถเขาเรือนเพิ่นอันนี้เรือนเขาเจ้าแล้วบัดทีนี้มันมีเสากำแพง เราต้องให้พี่ปอถอยดากให้ เมื่อกี้ก็เลี้ยวผิดซอยก็ถอยปรับเซียนมากเลย ดีที่หนูบ่ถอยรถหะเสา ดีที่บ่ถอยรถหาเสากับหากำแพงเพิ่น อันนี้พี่ปอขับให้นะคะ แต่ว่าตามจริงมันก็กว้างอยู่ ว้าว เมื่อกี้อันเลี้ยวผิดซอยกลับไปฮอดซอยตันได้ถอยรถกลับออกมาเป็นทางโค้งอย่างดี ดีที่ว่าตำเสาบ่ฮะกำแพงเพิ่น โอ้กว้างอยู่ แต่หาแนมเบิ่งมันดูแคบซื่อ
มันก็เสียวอยู่นะ
ถ้าจั่งซี้กว้างอยู่จ้ะแคบกว่านี้หนูก็เคยเข้า
เอาเนาะ
เป็นกำแพงสองฝั่งเลยเดะพี่หลาย รถพอดีหลมเป๊ะเลย
ว่า โง่เลยแบบ
ถึงแล้วนะคะ อันนี้บ้านแม่เพิ่น ถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะเอาของลงแล้วก็เดี๋ยวอาจจะถ่ายคลิปสอบถามเล็กน้อยนะคะ บ้านหลังนี้แหละแม่บ้านเพิ่น ถึงแล้วเดี๋ยวขอขนของก่อนนะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะแม่
เอาน้ำมาให้ลุงนะ
เนี่ย ถึงแล้วนะคะ
ครับ เห็นแต่ในโทรทัศน์ติแม่ เห็นแต่ในโทรทัศน์
น้ำตาสิไหล
โอ้ย
มาหาแล้ว ผู้งามบ่ผู้งามคืออยู่ในโทรศัพท์บ่
เบิ่งค่ะเพิ่นให้แล้ว เอาแม่ใหญ่
แม่อย่าให้เดี๋ยวลูกสิให้น้ำเด้นี่
แม่แดงเพิ่นนั่นโอนเงินเข้ามาให้เพิ่นว่าอีหลาสิมา เพิ่นว่าอีหลาเคยถามแม่มาริวาน อีหลาอยากกินมากินน้ำหยังว่าน้องกินน้ำโออิชิ เพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้แม่ก็เลยไปให้พ่อไปซื้อมาให้
อันอันนี้เนาะอะไรแม่ซื้อมากินได้จ้ะ
หาให้อีหลาอยู่ดีมีแรงเรื่องเด้อจะเรื่องหลงเรื่องเฮ็ดหยังก็ให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดหยังสิ่งหยังก็ให้สมดังใจปรารถนา
จ้ะ
ให้มีเสียง ชื่อเสียงโด่งดังเด้อลูกเด้อ
แม่เพิ่นดีใจหลายเพิ่นได้
ดีใจ
ดีใจ
เห็น
ติดตามมาสามสี่ปีว่าคิดว่าฝันว่าลูกสิมาหา ตั้งแต่ เลี้ยงยินเอี้ยน้องนาริตาตาโตน้อยๆตั้งแต่ไปชงกับตุ้ยไปชงกันไปโรงเรียนติดตามมาได้พูดว่าหนูหนูไห้ก็ได้ไห้น้ำหนูหัวก็ได้หัวน้ำ อาถ่ายรูปให้แม่นะ
ถ่ายรูปนะนะถ่าย
ถ่ายรูปไปอีหลาให้แม่นะ
พ่อไอ้อย่างก่อนพ่อเป็นอุบัติเหตุสิพ่อ
ไฟไหม้
ตั้งทีลา
ไม่
มาซ่อมรถยัง
ไอ้ ขาแม่ก็ได้
มันใหม่เลยบอก
หนู
แม่นใหม่เลย
ขาแม่โทษด้วยลูกเด้อ
ไฟไหม้ซ่อมรถอยู่ไฟไหม้ไปเกี่ยวที่น้ำมัน
ท่านได้ฟื้นมันว่ามันกำลังอันนี้
เออแม่น
มือจับมือซอยเดียว
เออกันได้สามสี่มื้อที่คนยาวไว้เลยบ่ไปเลย
จับมือมือข้างมือ
ใส่ละกล้องเลย
อ่อนไปหมดเลย
ใส่ละกล้องเนี่ย
ยายถั่วกับฝากเขาก็ไป
ป้าไม่ได้
ปลาแห้งมาให้แม่อยู่
กล้องทางไหน
ไม่ว่าอีหนูก็ไปใส่บู
อืมต้องมันมัน
อีหนูไปอีหนู
มันต้องเปียก
อ๋อ
บ่คอยอยู่เฮียนดอก
มันนั่น
อ๋อครับ
ว่าซั่น
อ่า นะครับหนึ่งสองสามรูปนึงครับ
เห็นแต่อยู่ในรูปลูกเอ้ยเห็นแต่ในโทรศัพท์
หนึ่ง โอเค นะครับ งามแล้ว
มันอยู่
แม่อยู่
บ่แน่สิได้
ที่
กันสองคน
ไล่สดให้เบิ่งบ่
บ่รู้จ้ะเพราะว่าหนูบ่ทันได้เห็นหน้างานเพิ่น
ยิงไปเอิ้นยายผัดยายผัดเราอยากมาขออีหล่ะ
แรงไป
แม่อยู่สองคนบ่จ้ะ
ขอบคุณพี่ปอครับผม
ครับ
เสร็จแล้วนะคะทุกคนคะเดี๋ยวจะเดินทางกลับไปมหาสารคามนะคะ ตอนเย็นเดี๋ยวจะไปอ่างานแม่วาดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาซื้อของด้วยนะคะ
<laughs> เป็นจั่งใด รู้สึกปลื้มปริ่มบ่ <laughs>
ตอนหนูชอบได้ไปหนูชอบแบบว่าได้ไปบริจาคของให้คนที่แบบเขาบ่มีจั่งซี้แหม
อื
เราบ่ได้มีหลายแต่ว่าเราก็แบบเออเราได้ให้เพิ่นจั่งซี้แหมหนูชอบ
ม แฮ่งตอนที่เลาว่าอันนั้นเนาะ แบบสามารถสร้างรอยยิ้มแต่กี้แม่กินยาอิหยังซี้
แม่นจ้ะ เพิ่นว่าอั่นแต่กี้แม่กินยาอั่นคลายเครียดแต่กี้แม่อยู่ผู้เดียวแม่ก็บ่บ่มีหมู่บ่มีหยังก็
อืม
มีอั่นหลานนี่ล่ะเบิ่งในโทรศัพท์พอได้มีหมู่พอได้ยิ้มได้หัวเพิ่นว่า
อืม
บัดทีนี้เพิ่นว่าเซาได้กินยาแล้วซุมื้อนี้ เพราะว่าได้หัวญ้อนหมู่หนูได้แบบคลายเครียดญ้อนหมู่หนู มันเป็นความรู้สึกที่แบบเราก็ เราอธิบายบ่ถูกแต่เราก็มีความรู้สึกดี ที่แบบว่าเราสามารถเฮ็ดให้หลายหลายคนเนี่ยจากคนที่เป็นซึมเศร้าคนที่มีความเครียดคนที่แบบอ่าเป็นโรคนั้นนี้ต่างต่างเฮ็ดให้เพิ่นอาการดีขึ้นได้เราก็เลยมีความรู้สึกแบบอ่ะดีใจนั่นนี่แต่ว่ามันอธิบายออกมาเป็น
อืม
คำเว้าออกมาทั้งเบิดบ่บ่ถูกจั่งซี้แหมแต่ว่าเราก็ดีใจที่แบบ
อืม
เราสามารถเฮ็ดให้คนที่แบบเขาอ่าเป็นนั่นเป็นนี่เขาดีขึ้นได้จั่งซี้
อย่างน้อยๆก็แบบว่าสร้างรอยยิ้มเนาะ ฉะนั้นแล้วเราอย่าเครียดค่ะเพราะว่าเพิ่นสิเครียดเนาะ <laughs> บ่สิว่าเครียดเครียดแล้วแบบว่าไม่เกณฑ์แม่ขึ้นว้ายตายแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ย
โอเคค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อา